สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการใช่
บาย
ค่ะแน่นอนนะคะว่าภารกิจวันนี้เนี่ยต้องเกี่ยวกับการเล่นกับไฟแน่นอน
อ้าวแล้วคุณเอาขวดน้ำโง่ๆนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
ค่ะก็คือจะบอกว่าขวดน้ำนี้นะคะแค่ขวดน้ำเล็กๆขวดเดียวก็สามารถจุดไฟได้แล้ว
โอ้จริงเหรอ
จริงค่ะถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะติดตามชมกันเลย
มาดูกันดีกว่าครับว่ารายการวันนี้จะดุเด็ดเผ็ดมันมากแค่ไหนเจอกัน วันนี้นะครับเราก็แบ่งเป็นสองทีมด้วยกันนะครับทีมแรก
ชมพูหัวนกปริงปริง
และทีมของผม เหลืองอมขี้ปันแน่
ค่ะสำหรับเกมแรกที่เราจะเริ่มแข่งกันนะคะชื่อเกมว่าโพสอิท
มาพิฆาต
ค่ะ
โดย จะแบ่งเป็นสองทีมใช่ไหมครับแล้วก็ให้แต่ละทีมส่งตัวแทนมา ทีมละคนนะครับครับโดยทีมสีเหลืองอมขี้ปันของผมนะครับ คือนายปันครับ เอ
สำหรับทีมชมพูหัวนมนะคะได้แก่มุกค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะให้เวลาสิบวินาทีนะคะในการให้ทีมฝั่งตรงข้ามเอา Post-it ไปแปะค่ะเริ่มได้เลยค่ะ
ครับทุกคนครับเข้าที่ครับเข้าที่
เหมือนถ่ายทอดลมปราณ
อาหันหลังนะครับทุกคนหันหลังหันหลัง
หันหลังค่ะหันหลังค่ะ
หันหลังครับ เข้าที่ดูนะครับโอ้โห
ค่ะสำหรับเกมนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันเนี่ยต้องสลัด Post-it ให้หลุดออกทุกคนนะคะแล้ว สมาชิกในทีมเนี่ยสามารถช่วยบอกทางได้ค่ะ
โอเคนะครับเอ่อต่อไปนี้ก็จะเป็นการเริ่มเกมนะครับโดยเราจะทำยังไงก็ได้ให้ผู้เข้าแข่งขัน เอา Post-it ออกจากหลังโดยที่ต้องไม่ใช้มือในการดึงมันออกครับจะสไลด์จะ ถูจะไถอะไรจะทำยังไงก็ทำเลยนะครับโดยเราจะเปิดเพลงประกอบในการ บิวอารมณ์ให้ ช่วยในการเต้นนะครับครับโอเคครับ เปิดเพลงเลยครับ เอาเลย โอเคครับหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาครับหยุดครับหยุดครับหยุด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 
สีชมพูได้ไปสี่แผ่นค่ะ เฮ้ย
สำหรับสีเหลืองนะครับได้ไป
เอาเป็นว่าสีเหลืองชนะ
เก้าแผ่นครับ
เข้าช่วงที่สองของรายการนะคะทีมที่ชนะทีมเมื่อกี้เนี่ยก็จะได้สเก็ตบอร์ดเป็น item พิเศษสำหรับใช้ในเกมต่อไปนะคะ
ใช่ครับ ครับโดยเกมที่สองของเรานะครับจะให้สมาชิก ตัวแทนสมาชิกของแต่ละกลุ่มนะครับมาสองคนแล้วก็ให้ช่วยกันหาของที่ มีโพสต์อิทสีชมพูกับสีเหลืองแปะไว้นะครับซึ่งของมันก็จะกระจายอยู่ทั่วๆนี้นะครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีคำใบ้พิเศษมานะคะสำหรับทีมที่ชนะทีมเมื่อกี้เนี่ยก็จะได้คำใบ้มากกว่าทีมแพ้หนึ่งคำใบ้ค่ะเดี๋ยวขอคำใบ้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดเลยป่ะ
อ่ะแล้วปริศนาของเรานี่มันมีอะไรกันบ้างเนี่ย
รู้ไหม
ไหนแต่ละใบ
สิ่งล้ำค่าอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด
ใช้สายตา
อะไรวะ
อะไรอ่ะ หมุนรอบตัวต้องหมุนรอบตัวด้วยเหรอ
หมุนรอบ
เฮ้ย
ไม่เห็นรู้เลย
ไม่รู้อ่ะช่างมัน
สร้างเรียงรายทั่วตึก อันนี้เสา
พยนต์
เสาเสา
อันนั้น
เสา
จะต้องรู้สัมผัสถึง น้ำหรือเปล่า อะไร
น้ำพุน้ำพุ
อ๋อ เออ หรือไอติม
ไอติมเนี่ย
ไปไป
ตก ตกเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้มันไม่ตก
จุดศูนย์กลางสถานที่แห่งนี้ไงคือประตูนำชัยมาสู่ท่าน เดินดูให้ทั่วดูให้ดีทุกตารางจะพบผ่านสิ่งของ
ดังใจหวัง
ที่แห่งนี้ไง
ก็คือตรง
อ๋อเออว่ะ
อะไรเนี่ยปั้น เรามาหาของเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราแยกกันหาวะโอเคโอเค ค่ะเมื่อกี้เราก็แยกย้ายกันไปหาของมาแล้วนะคะสำหรับทีมสีเหลืองนี่ได้อะไรมาบ้างคะเนี่ย
ครับก็เห็นกันอยู่นะขวดน้ำโง่ๆกับน้ำไม่เต็มขวดกับ ไฟแช็กที่จุดก็ไม่ติดนะครับ
อ๋ออันนี้เนี่ยกลุ่มของฉันนะคะได้ไม้ขีดไฟกับขวดน้ำมา ค่ะสำหรับเกมต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาอุปกรณ์นี้ไปใช้กันเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ยังไงจุดไฟยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เย้
กลับมาเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการนะคะสำหรับช่วงนี้ชื่อว่า
ศึกเจ้าประลองยุทธภพครับ แล้วสำหรับเกมนี้นะครับคือจะแข่งกันเพื่อให้ได้ rare item ของเราซึ่งเป็น rare item ที่พิเศษมากเพราะว่ามันจะตัดสินชี้เป็นชี้ตายเลยว่าคุณจะจุดไฟติดหรือไม่ติดครับ
ใช่ก็คือกระดาษดำนะคะซึ่งสามารถช่วยให้ไฟติดได้ง่ายขึ้น
อ่าเดี๋ยวจะถึงเวลาของการแข่งขันแล้วนะครับ ห้า สี่ สาม สอง
เริ่ม
โอเคครับเหมือนตอนนี้เราจะได้ผู้ชนะและผู้แพ้ แล้วนะครับ
สำหรับเกมนี้ผู้ชนะก็คือสีชมพูค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็เข้าสู่เกมสุดท้ายของเราแล้วนะคะ การแข่งขันเนี่ยดุเดือดเผ็ดมันมากเลยค่ะเมื่อกี้นะคะอ่ะเกมสุดท้ายนี่เราเล่นอะไรกันคะเนี่ย
ครับคือเกมสุดท้ายนะครับจะเป็นเกมแข่งจุดไฟให้ติดครับโดยใช้ขวดน้ำแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหลายที่เราชนะมาจากเกมครั้งที่แล้วแล้วมานะครับ
ค่ะแล้วเกมทีมคุณเนี่ยได้อะไรมาบ้างคะเนี่ย
ทีมผมก็ได้เอ่อกระดาษชุดสีขาวมาชุดหนึ่งครับ แล้วก็ไฟแช็กที่มันจุดไม่ติด
โอ้
แล้วก็ขวดน้ำเกรียนๆก๊อกๆอันหนึ่งครับ
ค่ะสำหรับทีมสีชมพูนะคะ ก็จะได้ขวดน้ำกลมๆกระดาษสีดำนะคะ แล้วก็ ไม้ขีดไฟค่ะ แต่ว่าทีมนี้เนี่ยครั้งนี้การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเขาห้ามใช้ไฟแช็กแล้วนะคะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
แล้วจะเอาไฟแช็กมาทำของอะไรครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าทีมสีชมพูเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้ไม้ขีดไฟมานะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ดีใจกันมากเพราะว่าจุดแป๊บเดียวก็ติดแล้ว แต่ว่าเป็นไม้ขีดไฟที่ใช้แล้วนะคะ ซึ่ง กากมากค่ะจริงๆ ตอนนี้อุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะเหลือแค่กระดาษดำแล้วก็ขวดน้ำกลมๆ ก็มาดูกันต่อไปนะคะ ว่าทีมไหนจะสามารถจุดไฟได้ก่อนกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะตอนนี้นะคะก็เริ่มเกมกันแล้วนะคะ ทีมสีชมพูกับทีมสีเหลืองกำลังเริ่มจุดกันแล้วนะคะ มาดูกันว่าใครจะจุดได้ติด
Just gonna stand there and watch me burn. But that's alright, because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. But that's alright, because I love the way you lie. I love the way you lie.
ทีมสีชมพูติดได้ เนี่ย
Love the way you lie.
ไม่น่าเชื่อ
แล้วเหรอ โอ้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ แน่นอนนะคะว่าขวดน้ำเป็นทรงแบบว่าเรนนูรวมแสงไง
อ๋อวิชาการ
โอ๊ย
ใส่กระดาษรองด้วย
ไม่ไม่แล้วไม่แล้ว เอาเตรียมเทน้ำดับด้วย เอ๊ะมีไหม้แล้วนะคะ
เราต้องการเผานะสิมา
เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าเอ๊ะทำไมทีมสีชมพูถึงจุดไฟติดได้ก่อนทีมสีเหลืองกันนะ ทั้งๆที่อุปกรณ์ก็เหมือนกันทั้งกระดาษขวดน้ำแต่ว่าแตกต่างกันที่สีและรูปทรงค่ะ ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในการทดลองครั้งนี้ เพราะว่าวิธีการจุดไฟให้ติดนั้นก็คือ การใช้ขวดน้ำที่มีส่วนนูนซึ่งมีน้ำบรรจุอยู่เต็มภายในขวดและไม่มีฟองอากาศภายในค่ะ โดยอาศัยหลักการเดียวกันกับแว่นขยาย โดยการคว่ำขวดน้ำเอาส่วนนูนลง บริเวณแรกของขวดที่มีน้ำจะทำหน้าที่เหมือนเลนส์นูนของแว่นขยาย ที่รวมแสงไว้ที่จุดโฟกัสทำให้สามารถเกิดการลุกไหม้ที่กระดาษได้เหมือนกับการทดลองที่ใช้แว่นขยายค่ะ ถ้าน้ำมีฟองอากาศจะทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงเบนต่างไปจากปกติ และจะรวมแสงได้ไม่ดี ความเข้มแสงจะน้อยและทำให้จุดไฟติดได้ยาก นอกจากนี้การใช้กระดาษสีดำจะทำให้ติดไฟได้ง่ายกว่า เนื่องจากสีดำเป็นสีที่ดูดแสง ถ้าเป็นกระดาษสีขาวจะติดไฟได้ยากมากหรือไม่เกิดเลย
ครับสำหรับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับนั่นคือช่วงมอบของขวัญสำหรับผู้ชนะนั่นเองนะครับ
เย้
แล้วผู้ชนะของสัปดาห์นี้นะครับ ได้แก่ทีมสีชมพูหัวนม
ปริงปริง
เย้
ค่ะและขอเชิญหัวหน้าทีมรับรางวัลด้วยค่ะ
ขอเชิญผู้บริหาร ผู้จัดการรัฐของเรา นางสาวจอมขวัญ เชิญมอบ gift voucher มูลค่า ยี่สิบ point แล้วก็บัตรตั๋วหนัง สอง ใบ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Science Fire
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สองสาม
ครับ
เอามานะคะสำหรับเกมนี้ชื่อเกมว่า
หนึ่งสองสาม
ครับ
I can't tell you what it really is. I can only tell you what it feels like. And right now there's a steel knife in my windpipe. I can't breathe, but I still fight. Well, I can fight as long as the wrong feels.
นี่หยุดปะเนี่ย
ไม่ถ่ายใหม่ป่ะเนี่ย
อ่ะมันไม่ให้กดถ่ายนี่เหรอ?